おはようございます。私のアノンさんと子供おでとです。本当は雨る水水いっぱいいっぱいね。タイ人と水いっぱい。The boat is ないね。今日はアノンとアクスボートแทงออยลูคาโตอาร์คボートこれはエンジンボーツね。本当はスティールね。ドリル、ヘクソー、グライダー、カーター、มีไปมีไปเนี่ยワークすると purchase part and shopping die cutting assembly and engine the boat ฮงโต ฮงโตเนี้ย ฮงโตนี่ ผีโตนั้น เป็นตาย้านเด้อตัวนี้ โตนี่แหละ ตัวที่เบิ่งคลิปเฮานี่แหละ เป็นตาย้าน ワークするとスメンモンダナイです。今日は熱い熱いね。熱い雨る水いっぱいいっぱい。ワークすると the bone many many いっぱいいっぱい。タイ人の水 all Thailand วันนี้ผมกอล์ฟอานนท์ครับ เริ่มต้นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับนะฮะ ภาษาญี่ปุ่นถ้าเป็นภาษาอังกฤษนั้นก็ snake fish fish นะฮะงูปลา snake snake fish fish นะครับผมนะครับหางเสือเรือสั่งกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับชิ้นนี้ก็คือ drawing ซูเมงนะฮะ แล้วก็เครื่องนวดข้าวนะครับผม อันนี้ไม่ได้ไปนวดที่รัชดานะครับ นี่เครื่องนวดข้าว Touching Machine สำหรับอีฮงจินนั้นก็จะชวนเป็นนวดที่รัชดานะครับ นวดรัชดานะครับดมโมกุนาไซนะฮะแต่ตอนนี้เครื่องนวดข้าวจะทำหลังจากทำหางเสือเรือเสร็จมาแล้วครับ2ชิ้น เรียบร้อยครับ เป็นงาน DIY ทำด้วยมือจริงๆ ขณะนี้ก็รอสั่งซื้อ part นะครับ พวกใบพัดเรือแบริ่งโซ่สเตอร์ต่างๆ บุชต่างๆ รอของประมาณ 3 วันนะฮะสำหรับ เหล็ก casting เรียบร้อยครับ วันนี้จะเริ่มที่ 2 ตัวฮะ สำหรับเพลา ก็รอ นะครับ แบริ่งมา หางเสือมา ใบพัดมา เดี๋ยวไปทำที่โรงกลึงนะครับ เพราะเราต้องการความฟิตนะครับ 今日は ARNONさんと子供お手伝いです。 ฮงโตวะ ผีโตนั้น เป็นตาย้านเด้อโตนี้ โตนี่แหละ โตที่เบิ่งคลิปเฮานี่แหละเป็นตาย้าน มาซาดอิมาโชเดส มาชาดอิมาโช โดโมกุนาไซ บ๊ายบาย。